ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะเช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้อง
มาเจอกันหันหลังเราเขามาไปเย็ดเตรียมอัด
ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังนะพี่น้องเด้อ ครับงวดวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ สิบห้า กค หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดหก ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า กค หก สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่สมหวัง บนล่างวิ่งรูดหกกับเก้าเน้นที่หกพี่น้อง หกกับมาอีกนะพี่น้องเนาะหกเจ็ดแต่ว่าเลขออกเจ็ดหกนะครับ เข้าตัวกลับนะพี่น้อง ครับเอาไผ่โศกไผ่มันดีใจนำได้พี่น้องเด้อ แต่ปูไปเน้นหกสาม เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
งานจะก่อนเอาไป จะเป็นคนเขาในเขาไม่มี จะพันมีรายชื่อในเรื่อง เดี๋ยวว่า
วันพุธ
ไปเรื่อยไปเองที่
สิบเจ็ด
เขาว่าเขาอยากหา ไปกินก่อนเขาไปกินยานั่นเห็นมาเนาะมันเลยบ่เสียงเขาบอก เอาอาสัญญาอันนั้นแล้วว่าฝากแล้ว
บักดำมันคือยัง
อย่าฝากเขาอัดคลิปโอ้ยบอกว่าหุ่นเลี้ยงกัน
บ่จังไดก็ได้
เดี๋ยวมันก็ปล่อยคลิปขึ้นไป
เอารถห้องของผมก็
อืมเอาไปเขาให้มันเลย
รถเก๋งอะไรออกมาวันนี้
ออกเลยมาหาบอกต้องไปซื้อยาลูกคุณ
ไปเยอะเอายิ่งดัก ยิ่งหัวเข้าไปแล้วตับหลังก็สีเขา
โอ้
คอก ไปซุกเจ้าหัวเข้าไป คอกมันต่ำหลังสีแล้วแล้วก็ตีแล้วมันพลาด
ครับลาวพัฒนาปู่สมหวังนะพี่น้อง
เยี่ยม เอา ด้วยเขาไฟไปเลย เอาที่เตาไว้ เขาไฟไว้ ไปอยากที่เขาไว้
บนล่างวิ่งรูด เก้ากับเจ็ดพี่น้อง เก้ากับเจ็ดเน้นที่เก้า ครับชุดวินนะพี่น้อง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับส่วนปูจับคู่มาพี่น้อง ศูนย์หก ศูนย์แปด ห้าเก้า หกห้า แปดเก้า เก้าเจ็ดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ปูเน้นให้ที่เก้าเจ็ดตัวเดียว ชัดเจนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขสามตัว เก้า ศูนย์ หก แปด เก้า เจ็ด สี่ตัวพี่น้อง ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับ ครับส่วนเลขสามตัว เน้นที่แปดเก้าเจ็ดพี่น้อง ศูนย์หกเก้าเจ็ดนะครับ ครับแต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำ ครับงวดที่ผ่านมาตัวเด่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น เข้าหกเจ็ดเข้าตัวกลับ นะครับ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืม มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามือนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สิบเจ็ดกคสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่สมหวัง ครับบนล่างวิ่งโลดเก้ากับเจ็ดเน้นที่เก้า ครับชุดวินนะพี่น้องศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์หกศูนย์แปดห้าเก้าหกห้าแปดเก้าเก้าเจ็ดเน้นเก้าเจ็ดนะครับ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ ขอให้เขาขอให้แตกปังๆอีกเด้อปู่เอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังนะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไปพ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม